สวัสดีครับ วันนี้ Best Home จะพาไปดู project จรัญ69 ก่อนการรีโนเวท ซึ่งจะรีโนเวทเฉพาะชั้น 1 พื้นที่ประมาณ 70 ตารางเมตร โดยจะรีโนเวทให้ออกมาแนวคอนโดมิเนียม มีห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำ และ 1 ห้องนอนครับ ตรงนี้เป็นสภาพภายนอกอาคารและโรงจอดรถเดิมนะครับ ทีมงาน Best Home กำลังรื้อถอนหลังคาและโครงสร้างเดิมออกทั้งหมด พอเข้ามาภายในนะครับ เราจะพบกับบริเวณห้องนั่งเล่นตรงทางเข้านะครับ และมีการกั้นผนังแบ่งเป็น 2 ห้องนอนนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ วิศวกรได้เข้ามามาร์กจุดรื้อถอนผนังประตูหน้าต่าง เพื่อการรีโนเวทแล้วนะครับ บริเวณด้านขวามือจะเป็นห้องน้ำเดิมของชั้น 1 นะครับ สภาพทั้งภายนอกและภายในของโปรเจกต์จรัญ69 จะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน รอติดตามได้ที่ YouTube Best Home Channel นะครับ